สวัสดีครับท่านผู้ชม เออพูดถึงเรื่อง ห่างหายกันไปนานเหมือนกันนะครับก็จะพูดถึงเรื่องเงินบุญอีกนะครับคือมันก็พูดอยู่หลายรอบนะครับแต่ทีนี้ก็ <laughs> ผมจะบอกว่า วันเนี้ย วันที่ผมพูดอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือเดือนกรกฎานะครับวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนอย่างไรครับ ไม่ได้มาตอกย้ำไม่ได้มา อะไรนะแต่จะบอกว่า เป็นอย่างอย่างไรครับเงินเข้ามาบ้างหรือยังนะครับก็เป็นบทพิสูจน์จริงๆว่ามันเป็นการหลอกลวงซึ่งเงินพวกนี้มันไม่มีจริง แล้วก็ แต่แต่ก็ยังมีการหลอกกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้แตกแขนงเป็นหลายสายมากนะครับมีทั้ง ดาราบางคนนะครับดาราตกอับก็เข้ามาร่วมซึ่ง ซึ่ง ก็ถ้าคนตาสว่างเนี่ยก็ไปแจ้งแจ้งความได้แต่ปัญหาคืออย่างที่บอกแหละคือคนคนเราอ่ะไม่ตาสว่างก็ยังเชื่อกันอยู่นั่นแหละ มีหลายสายหลายหัวหลายบอสนะครับแล้วยิ่งช่วงนี้อ่า โควิด สิบเก้า ก็ระบาดอีกเดือดร้อนกันไปอีกต้องวิ่งหาเงินให้หัวสายให้พวกนี้นะครับแต่ที่ผมจะมาพูดเนี่ยผมบอกว่า พอดีมีน้องคนคนหนึ่งอันนี้จะถือว่า คือเขามาคุยกับผมนะครับแล้วมันทำให้เราเออเกิดความรู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้คุณแม่เขาตาสว่างนะครับ เพราะอะไรเพราะว่า น้องได้เข้ามา คุยว่าคุณแม่เนี่ยได้โอนโอนเงินให้ไอ้ไอ้อะไรนะหัวสายคนเนี้ยตลอดโอนโอนโอนไปตลอดเลยแล้วก็ เงินก็ไม่ได้มาสักทีหนึ่ง ก็คือแล้ว คนเนี้ยมาหลอกมาหลอกว่าจะมีเงินเข้ามา หลายล้านอ่ะเป็นสิบล้าน เลยนะครับแต่ทีนี้มันมีมันมีประเด็นที่เราควรจะรับรู้ตรงตรงนี้นะครับก็คือ คุณแม่ได้บอกว่าคนที่มาหลอกเนี่ยบอกว่าเงินจะโอนเข้ามาได้เนี่ยต้องเสียภาษี <laughs> แต่คือเอาพูดสรุปนะเขาจะโอนเงินมาให้เราเราได้เนี่ยเราต้องเสียภาษีก่อนให้เขาก่อนนะครับมันก็เกิด ประเด็นที่จะต้องตามติดกันมาว่าอ้าว ไม่มียังรายได้ยังไม่เข้ามาแล้วจะมีภาษีเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมครับอย่างอย่างอย่างแรกเลยนะครับที่ ที่คนที่ยัง ยังไม่ตาสว่างอ้าวง่ายๆหรือคนที่ใกล้จะตาสว่างนะครับคือเราจะต้องรู้ว่า ถ้าไม่มีรายได้ไม่เสียภาษีแล้วคนที่มาบอกเรานะครับก็คือเขายังไม่โอนเงินมาให้เราเลยอ่ะ แล้วเราจะเสียภาษีอย่างไรนะครับทีนี้อย่างที่สองนะครับถ้าเกิดมันเสียภาษีจริงๆเสียให้ใครเออสมมุติเขาบอกจะมีเงินโอนเข้ามานะให้ธนาคารคุณแต่คุณต้องจ่ายภาษีก่อนอ้าว ก็ ก็โอนมาสิแล้วเราก็ไปเสียภาษีให้ธนาคารที่โอนเข้ามาถูกไหมครับทำไมจะต้องไปเสียภาษีให้ โอนเข้าบัญชีคนที่โอนมานะครับมันไม่เกี่ยวกันเลยถูกไหมแล้วอ่ะมันก็ประเด็นที่ตามต่อนะครับภาษีก็ต้องเกี่ยวกับสรรสรรพากรเพราะมันมีรายได้เกิดขึ้นใช่ไหมครับและแล้วเงินที่โอนเข้ามาหลายหลายล้านเนี่ย สมมติว่าคุณไม่มีธุรกิจอะไรเลยไม่มี กิจการอะไรที่เงินจะเข้ามาเป็นสิบล้านร้อยล้านเนี่ย โดนตรวจสอบแน่นอนใช่ไหม และที่สำคัญก็คือว่าพวกนี้จะอ้างว่ามีใบคุม มีใครเคยเห็นใบคุมบ้างครับถ้าถ้ามีใบใบถ้ามีใบคุมเนี่ยผมขอดูหน่อยผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าใบคุมอ่ะมันมันเป็นแบบไหนใบคุมเงินเนี่ยหลอกขายกัน เจ็ดพัน ก็มีหมื่นหนึ่งก็มีเมื่อก่อนมันมีอยู่สายหนึ่งอ่ะหลอกขายแต่แต่ใบคุม ซื้อกันแล้วแล้วใบคุมอยู่ไหน ก็ไม่มีใครได้ เขาบอกว่าเงินเข้ามาร้อยล้านพันล้านเนี่ยจะจะไม่มีการตรวจสอบเพราะมีใบคุมสุดท้ายก็โอนเงินไปก่อนเงินก็ไม่ได้ มันมีอยู่สายหนึ่งเมื่อสองปีก่อนดังมากเลยแอบอ้างทั้งแบงก์ชาติแอบอ้างทั้งปปงแอบอ้างทั้ง หลอกให้เหยื่อนะครับไปไปไปรับรถหลอกให้เหยื่อไปรับเครื่องบินส่วนตัว สุดท้ายมีไหมมันก็ไม่มีมันมันจะเป็นไปได้อย่างไรใช่ไหม แล้วพวกนี้ก็คือ ไม่ไม่ได้ทำงานสถาบันการเงินเลยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ การเงินเลยบางคนอะไรบางคนเป็นครูอ้าวบางคนเป็นคนขาย ชาเขียว <laughs> นี่นี่เรื่องจริงนะครับไม่ใช่เรื่องตลกนะครับบางคนเป็นอดีตพยาบาลซึ่งพวกนี้มันมันมันไม่มีความรู้เรื่องการเงินการธนาคารอ่ะแล้วจะมาทำงานระดับนี้ได้อย่างไรนะครับเอาเงินร้อยไปแลกล้านแต่ผมก็ดีใจอยู่อย่างหนึ่งน้องบอกว่าคุณแม่เนี่ย เริ่มตาสว่างแล้วคือคุณแม่เริ่มเริ่ม เริ่มไม่เชื่อแล้ว ว่าเงินพวกนี้มันจะมีจริงแต่ แต่ก็ <laughs> แต่ก็เสียไปเยอะนะแต่เราก็ไม่ว่ากันคืออย่างน้อยตาสว่างมันมันก็ยังดีกว่าเสียเสียไปเรื่อยๆถูกไหมครับเขาก็เริ่ม หลังจากดูคลิปดูอะไรเนี่ยต่างๆเนี่ยก็เริ่มที่จะตาสว่างแล้วเพราะว่าหนึ่งเลย ไม่จำไม่ได้ครับไม่มีรายได้ไม่เสียภาษีแล้วก็การที่ใครจะเอาเงินมาให้เราเป็นจำนวนมากๆแล้วขอเก็บเงินก่อน มันเป็นไปไม่ได้และทำไมเราจะต้องโอนให้คนคนนั้นทำไมเราไม่ไป เสียภาษีที่ธนาคารอ้าวสรุปง่ายๆนะครับทำไมเราไม่ เสียภาษีที่สรรพากรถูกไหมมันต้องมีรายได้ก่อนสิครับถึงจะเสียภาษีถูกไหม มีเหรอที่ว่าเสียภาษีก่อนที่จะมีรายได้เป็นไปไม่ได้อย่าเชื่อนะครับอย่างน้อยก็ ก็ก็ทำให้คนเริ่มตาสว่างนะครับแต่คนก็ยังไม่ตาสว่างก็อีกหลายหลายคนซึ่ง ซึ่งผมก็จะนำข้อมูลมา เสนอแต่อย่างที่บอกแหละมันก็หลอกซ้ำๆอ่ะหลอกเรื่องเดิมๆนะครับ มันคือเหยื่อเนี่ย ก็ไม่ตาสว่าง ถ้าถ้าถ้าตาสว่างก็ถือว่าโชคดีถ้าไม่ตาสว่างก็ มันก็เกิดความทุกข์ในในในครอบครัวนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับ ถึงณวันนี้นะครับณวันนี้นะครับพิสูจน์ได้แล้วว่าเงินพวกนี้ไม่มีจริงเพราะว่ายังไม่มีใครได้เงิน แม้แต่บาทเดียวอ่ะพูดให้ดีหน่อยแม้แต่บาทเดียวจริงๆอยากจะบอกว่าแม้แต่สลึงเดียวก็ได้ยังไม่มีใครได้เงินเลย ไม่ว่าจะเป็น อ่ะอะไรนะรีเซ็ตระบบการเงินกฎหมายเกซาร่าอะไรพวกเนี้ย เงินก็ไม่ไหลมาเพราะเงินมันไม่มีนะครับส่วนความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยว ถ้ามีข้อมูลก็จะมานำเสนอต่อแต่ตอนเนี้ยมันก็ มุกเดิมๆหลอกเดิมๆซ้ำเดิมๆตาสว่างครับ เชื่อผมเดินออกจาก วังวนนี้แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมสวัสดีครับ